สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เช้าวันที่ 13 แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดของหลายๆคนนะครับ แต่ว่าเช่นเคยครับ ผมไม่ได้หยุดนะครับ ก็มาบอกเล่าข่าวกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเน้นไปทางข่าวกีฬานิดนึงนะครับ เรื่องผลการอุทธรณ์ของ การท่าเรือนะครับ แล้วก็มีแชมป์ในรายการต่างๆของแต่ละกีฬานะครับ ก็เฟรนช์โอเพน NBA ได้แชมป์แล้วนะครับ แล้วก็มีกอล์ฟหญิงนะครับที่มีโปรโมของเราเข้าไปแข่งด้วยนะครับ คราวนี้รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ การท่าเรืออุทธรณ์ผ่านนะครับ ในกรณีที่ วันที่ไฟดับตอนที่แข่งกับ SCG นะครับ ที่แพทสเตเดียม แล้วก็มันมีเหตุตู้ย่อยนะครับ ตู้ไฟนะครับที่ของอยู่ในสนามระเบิดนะครับ แล้วก็กลับมาไม่ทันนะครับ ไม่ทัน1ชั่วโมงตามกฎ ตอนแรกเนี่ยสมาคมฟุตบอลก็จะปรับแพ้นะครับ แล้วก็ปรับตังค์ด้วย การท่าเรือก็เลยอุทธรณ์นะครับ ซึ่งอุทธรณ์ผ่านนะครับ ไม่ถูกปรับแพ้ SCG เมืองทองนะครับ โดยคณะกรรมการเห็นว่าหม้อแปลงระเบิดเนี่ยเกิดจากความบกพร่องของอุปกรณ์ นะครับ เตรียมหาวันแข่งใหม่นะครับ โดยให้เหตุผลว่าหม้อแปลงระเบิดเกิดจากความบกพร่องของอุปกรณ์ ซึ่งอยู่เหนือการควบคุมของสโมสรนะครับ นี่ก็คือเป็น เหตุผลนะครับ ดังนั้นการท่าเรือและ SCG เมืองทองจะต้องแข่งใหม่ ส่วนจะเป็นเมื่อวันใดนั้นต้องรอยืนยันจากฝ่ายการจัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อนุญาตให้การท่าเรือนะครับ ใช้สนามของ BG ปทุมนะครับ เป็นรังเหย้าชั่วคราวนะครับ จนกว่าจะจบเลกแรกนี้นะครับ นี่ก็เป็นผลการอุทธรณ์นะครับ ดีใจกับมาดามแป้งด้วยนะครับ ผมเอาใจช่วยอยู่นะครับ ลงทุนเยอะเหลือเกินนะครับ กับไอ้ปัญหาจุกจิกที่มันแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ เรื่องที่มัน ไม่ใช่เรื่องเกมฟุตบอลนะครับ แล้วก็มาทำให้แพ้เนี่ย โอ้มันเซ็งนะครับ ต่อไปนะครับ คิม เซ ยังนะครับ คว้าแชมป์ กอล์ฟ KPMG Women เป็นโปรแกรมของ PGA นะครับ ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นแชมป์แรกของเธอนะครับ เป็นโปรสาววัย 27 ปีนะครับ มือวางอันดับ 7 ของโลกนะครับ ก็คว้าแชมป์แรกได้แล้วนะครับ โดยวันสุดท้ายนะครับโปร คิม เซ ยังนะครับเก็บไปทั้งหมด7 อันเดอร์พาร์นะครับ63ทำ7เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้ด้วยนะครับ รวมทั้งหมดแล้วได้14อันเดอร์พาร์นะครับคว้าแชมป์ไปครองนะครับ ส่วน ที่2เนี่ย เป็นปาร์คอินบีนะครับคนนี้ก็เป็นแชมป์เมเจอร์แล้ว7สมัยนะ ทำ5อันเดอร์นะครับไม่เสียโบกี้รวม9อันเดอร์นะครับ จบที่2นะครับ โหที่1กับที่2ห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนผลงานโปรไทยนะครับส่วนผลงานโปรไทย โปรโมโมริยาจุฑานุกาลนะครับผลงานดีที่สุดนะครับรวมแล้ว3โอเวอร์พาร์นะครับ283จบที่18ร่วมนะครับ โปรจัสมินนะครับธิดาภา มี4โอเวอร์พาร์นะครับจบ23ร่วมนะครับโปรเมนะครับเมริยาจุฑานุกาลนะครับ7โอเวอร์พาร์นะครับ อันดับที่37ร่วมนะครับโปรแหวนพรอนง นะครับ โปรแหวนพรอนงเพชรล้ำเนี่ยอยู่9โอเวอร์พาร์นะครับจบที่48ร่วม โปรเมียว ปะพังกรเหรอครับ ถ้าอ่านผิดขอโทษนะครับ ทวัฒนกิจ19โอเวอร์พาร์นะครับจบอันดับที่74ร่วม นะครับอันดับที่74นะครับไม่มีร่วม นี่ก็เป็นผลงานโปรไทยนะครับ ราฟาเอลนาดาลนะครับก็คว้าแชมป์เฟรนช์โอเพ่นนะครับก็เป็นแชมป์ที่13แล้วนะครับของเขา สนามนี้สนามดินเนี่ยต้องให้เขาจริงๆนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่12นะครับเช้าวันที่12ของบ้านเรานะครับ ลอสแอนเจลิสเลเกอร์นะครับเอาชนะไมอามี่ฮีท106-93 คะแนนนะครับก็เป็นจบเกมที่4ใครได้4เล่น4ใน7เกมนะครับก็คว้าแชมป์บาสเกตบอล NBA ไปแล้วนะครับหลังจาก ปี 2010 นะครับเป็นแชมป์สุดท้ายของเขาแล้วก็ LA เนี่ยเลเกอร์เนี่ย ก็ ห่างหายมานะครับจนปีนี้นะครับปี 2020 ก็กลับมาได้แชมป์โดย เลบรอนเจมส์นะครับซูเปอร์สตาร์ของทีมเนี่ยก็ทำไป 28 แต้ม 14 rebound แล้วก็ 10 แอสซิสต์นะครับ ที่เหลือก็อย่างแอนโทนีเดวิดเนี่ยทำ19 แต้ม 15 rebound นะครับ ก็ช่วยกันคว้าแชมป์มาซึ่งเจมส์เนี่ย เลบรอนเนี่ยทำ4สมัยแล้วนะครับก็เป็นแชมป์ NBA ส่วนตัวเนี่ย4สมัยแล้วโดย2สมัยแรกเนี่ยอยู่ที่ Miami Heat นะครับปี 2012 แล้วก็ 2013 แล้วก็มาคลีฟแลนด์นะครับคาราเวตคาราเลียนนะครับ ปี 2016 นะครับ แล้วก็ยังเป็นคนแรกที่ได้ผู้เล่นทรงคุณค่านะครับในรอบ final เนี่ยกับ 3 ทีมนะครับเป็นคนเดียวที่ได้ ผู้เล่นทรงคุณค่าในรอบ final นะครับกับ 3 ทีมเลบรอนเจมส์นะครับ ข่าวกีฬาที่น่าสนใจก็มีประมาณนี้นะครับส่วนข่าวในหมวดอื่นเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ การสอบเบี้ยโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน ไม่ค่อยมี สาระเท่าไหร่กับวงการนี้ หุ้นไทยนะครับหุ้นไทยก็ปิดบวกนะครับเมื่อวานเปิดมาวันจันทร์ นะก็ปิดบวกไป 6.29 จุดนะครับ ก็ซื้อขายกันที่ 46,573.18 ล้านบาทนะครับปิดที่ 1,273.43 นะครับ มาบวกมานิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวในโซนที่มันเป็นบวกนะครับช่วงนี้ยังไม่มีอะไรมากระชากลงนะครับ แต่ยังก็ไม่ถึงหลุด 1,300 นะครับ นี่ก็เป็นข่าว ความเคลื่อนไหวนะครับหลายคนได้หยุดผมดีใจด้วยจริงๆนะครับวันนี้ผมก็ยังคงต้องไปทำงาน <laughs> ก็เจอกันครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ